อันนี้กำลัง
พูนว่าเขาเจ้าไปเขาเจ้ามาหรอก
ไปช่วย ผู้น้ำท่วม
ฮะ
ไปช่วยผู้น้ำท่วม
ไป
นี่ดิ
<laughs> ซอยก็น้ำท่วม
อิหยัง
<coughs> ไปซอยก็น้ำท่วม <coughs>
มื้อหนึงก็ไปได้หลายเที่ยวเนาะ
ได้หลายเที่ยวยุ่นแล้ว ซุ่มอยู่ใกล้ๆนี่ซุ่มใกล้ๆนี่มันสิได้เร็ว
จ้าก็สิได้หลายเที่ยวเนาะ
เดี๋ยวที่สามครับนี่
โอ้
เพราะว่าพากันเบิ่งในอันโทรศัพท์นะ
ซุ่มนั่นก็ไป ซุ่มนั่นก็ไปเขาก็มาพุ่นอ่ะ
จ้า
ของก็ได้แล่นตอนเที่ยงนะครับตอนแรก
อ๋อจ้าจ้า
ตอนเช้าพอใครมีหรอกครับ
อ๋อ ต้องสวยๆเนาะ
ส่วนมาก นักท่องเที่ยวจะมาช่วงประมาณ5 โมงเที่ยงนะครับ
อ่า
มีเรือจะขั้นนี่ตา
นะครับ
มีเรือจะขั้น
เรือนี่ตอนนี้ใช้ได้อยู่5 ลำครับ
โอ
5 ลำแต่ว่าทั้งหมดก็7
้
ลำหมดแล้วครับ ลำสองลำยังสมบูรณ์ได้แล้วครับ
เออ
อันนั้นก็จะเห็นมาสามคนหนึ่งตัวนั้นน่ะ
ตามเพิ่นกลับไป ยืนให้บอลถ่ายตรงนั้นตัว ยืน
สองคนครับ
อยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่ยืนอยู่ตรงนี้หันหน้ามาตรงนี้ จะสวยด้วยน่ะลมพัดผมน่ะ
มันมา มันผ่านกันไง
มันผ่านกัน
ลงไปอันนั้นข้างกันลงไปพี่ยิ้มก็พี่หมูบ้างนะ
<laughs>
เดี๋ยวปากกาซีไงปากกาซีมานั่ง
ฮะ
เอาปากกาซีมานั่ง
อยู่ห้องว่างๆแล้วมันถึงน้ำ
มันเหยียบมากลาง
<coughs> โอ้ยกินขนมละขั้นก็ <coughs> จะฝ่าวินเด้อผู้ไทยผู้เบิ่งคลิปก็เลย อันไปซอยผู้อันน้ำท่วม <laughs> ไปซอยน้ำท่วม ทีมไปซอยน้ำท่วมที่พี่น้องเอ้ย
ใช้เวลาไปกลับ ชั่วโมง
พุ่นข้านั่นก็ห้องก็ไปฮอดพุ่นน่ะ
เห็นตั้งแต่อะไรวะรีบรีรีบรีแบบเรื่องขั้นนั้นที่ออกก่อนเท่าน่ะ
ภาพยนตร์ไหมภาพยนตร์สวยไหม
ภาพยนตร์เหรอ
ขั้นที่ออกก่อนเท่า
ภาพยนตร์
ครึ้มครึ้มเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้
อ่า นี่เรามากลางน้ำ
ตายให้ใส่หรอวะ
ฮะ ถ่ายทำไมถ่ายไปตู้เบิ่งแต่
ได้ไหมนะครับ
มืดภาพยนตร์มืด
นี่เรามากลางน้ำ
ปกติก็มืดมันย้อนแสง
ยามมันขึ้นที่จะหนาวหลายเนาะทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำแหม
แต่ว่าภาพยนตร์สวยกว่า
ได้ด้วย
อันนี้ปกติ
โอ้ยเสียผู้ขาก็ใหญ่เกินคน
นี่ปกติเหรอ
อันนี้ภาพยนตร์
โอ้ยเอ้ยลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อมีอันตรายเด้อค่ะเด้อ
ไม่ค่อยถ่ายมา
วัดใจบ่อีก
ใส่มันใส่
เดี๋ยว
ในช่วงนี้มัดมา
โตใหญ่
มีปลาเยอะมาก
มันบ่มีสัญญาณ ส่งบ่ได้บ่มีคลื่น
ไปยัง อ๋อถ่ายวิดีโอมันจะถ่ายส่งบ่ได้ถ่ายธรรมดาวิดีโอมันอันใหญ่เลยส่งไลน์บ่ได้
หลายอยู่
อันนี้เขาเอิ้นว่าอหย่างก่อน
ตาดให้
อ่างตาดให้
ตาดให้ วัดตาดให้
พวกกันเป็นตะล่องแพนี่เป็นตะนั่นแล้ว
ฮะ
ล่องแพไหม เอาแพออกมาปล่อย
มาเยอะ ว่าแม่นเขาเพิ่นเฮ็ดอยู่บ่ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยว่า เนาะถามว่าคือใส่ สงกรานต์ก็จะเฮ็ดเป็นแพบ่อยู่
สงสารเขาเจ้าเฮ็ดเป็นแค่บ่หลาย
นี่ นะครับ
โอ้
นี่ วันนี้
แพ้กินอาหารน่ะบ่บอล
วันที่20ใช่ไหม
อ๋อ
20
เราก็เปิดรางวัลที่20
จะเปิดนะครับ
เข้าดีใจกับลูกบ้านกูเนาะ เพิ่นหัวก็เปิดรางวัลที่20ถ้าแม่นสงกรานต์มีแพ้เนาะล่ะเนาะ เออ แล้วตุ้มแม่ก็มาคือเรา
เอ้ยมีค่าเหล้าโอเคกันแล้ว
แม่
บ่ได้มองเหลี่ยมๆเลย
มาก็จะมาเรือผู้เดียว
เพิ่นว่า
มาเรือผู้เดียวมาตรวจจ้าได้หรอ แต่ว่าเพิ่นบ่กล้ามาไกลมัน ของเฮามันแพงกว่า
เจ้าก็มาหาป่าหานั่นเนาะ
ป่า
นี่บ่ยายใส่เรืออยู่บ้านยายพัดเป็นจั่งซี้บ่
มันจังซี่บ่แม่นบ่ ว่านั่นหาปลา
ของบ้านยายสัตยายพัดแหม
เออแต่ว่าของยายพัดมันเป็นเรือ สีเงินไหมล่ะสูงสูง
อ๋อ
สูงท่วมน้ำเลยเออ
อา แบบนี้ล่ะเป็นครับเป็นแบบครับ
เออ เขาจะแม่ออกมา เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบที่ว่านั่นบ่ แบบว่าสิปักไว้จังซี่เนาะบ่ให้ออกบริเวณนั้นบริเวณนี้
มันก็เป็นเส้นทางเด่น
เขาเจ้าสำรวจหมดแล้วก่อนเขาเจ้าสิปล่อยพามาเฮามา
คือเขาที่จะกูดนั่นล่ะเขาขับรถว่ามันเขามาขับรถเห็นเขาฝึกตั้งหลายปีเพราะฉะนั้นเราก็ไปบ่ได้ขับรถขึ้นเขาน่ะ
ใหญ่นั่นว่าไปขอเอาเด้อว่าสั่นเลขอยู่หั่นว่าซั่น
ว่า
ว่าใหญ่เด้อ